สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอยู่กับดาวนะคะ วันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นชะอมที่ดาวได้ปลูกไว้นะคะ ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ หลังจากที่ดาวได้ลงคลิปไปนะคะ วันนี้เอาชะอมสามอาทิตย์มาให้เพื่อนๆดูค่ะ หลังจากที่มีฝนเข้ามานะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ ตกทุกวันปรากฏว่าชะอมที่ปลูกเอาไว้นะคะ แค่สามสัปดาห์เท่านั้นตอนนี้แตกยอดนะคะ แตกยอดทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นแรกเลยนะคะ นี่ใบแล้วก็ยอดแตกนะคะ สวยงามมาก ชะอมนะคะ ปลูกง่ายๆ ดาวเคยทำคลิปเอาไว้เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ทำคูให้เขาแล้วก็ ฝังต้นชะอมกิ่งที่เราไปซื้อมากิ่งละสิบบาทนะคะ ดูค่ะจากเป็นกิ่งโล้นๆนะคะ ตอนนี้แค่สามอาทิตย์ค่ะ แตกยอด นี่เด็ดไปทานได้เลยนะนี่ สวยมากค่ะเพื่อนๆดูใบนะคะ ซื้อมายี่สิบกิ่งค่ะ ขึ้นทุกต้นนะคะ แต่ต้นนี้ ก็กำลังแตกยอดเล็กๆนะคะ อ่า ให้เพื่อนชม แตกทุกต้นเลยค่ะ นี่ต้นนี้ยิ่งงามใหญ่เลยนะคะ พอได้ฝนนะคะ ได้น้ำเต็มที่ ก็แตก พอดาวปลูกไปนะคะ สองอาทิตย์ผ่านไปดาวก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ จากนั้นอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ฝนมาทั้งสัปดาห์ ปรากฏว่า ใบก็สวยงามมากเลยค่ะ แตกยอดแตกใบ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ งามงาม ชะอมนะคะ เป็น พืช ที่มีหนามนะคะ อร่อยค่ะ โดยเฉพาะเรานำไปทอดกับไข่ ไข่ชะอมนะคะ มีแร่ธาตุอาหารเยอะ แต่กลิ่นก็ <laughs> กลิ่นก็จะแรงนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทาน นี่ค่ะ ดาวก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ สามอาทิตย์ ถ้าเราดูแลนะคะ ให้น้ำเขาในช่วงแรก ก็จะงามเร็วแบบนี้ละค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ นี่เลย ยี่สิบ ต้น เกิดทุกต้นค่ะ แล้วก็งามด้วยนะคะ นู่นเลยเป็นทิวแถว อันนี้ปลูกเป็นแนวรั้ว อัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ ชะอม สามอาทิตย์นะคะ งามได้ขนาดนี้เลย ชวนเพื่อนๆปลูกนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ค่ะ ฝากคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้มาแบ่งปันต้นไม้ดีๆ ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ